น่าทานมากค่ะเพื่อนๆยำสับปะรดกุ้งสดโอ้โหสีสันน่าทานมากค่ะรสชาติก็แซ่บค่ะอืมกลิ่นหอมหอมน้ำเดือดแล้วนะคะแนนจะเอากุ้งสดลงไปต้มนะคะ ต้มในน้ำเดือดร้อนๆนะคะต้มประมาณสักหนึ่งนาทีค่ะ ตอนนี้กุ้งออกเป็นสีชมพูเรื่อๆนะคะแนนก็จะเอาขึ้นเลยนะคะต้มแป๊บเดียว แนนมีสับปะรดสองลูกเลือกเอาลูกฉ่ำๆดีกว่า ลูกนี้ฉ่ำดี วันนี้แนนอยากกินยำสับปะรดกุ้งสดค่ะเดี๋ยวเรามาปอกสับปะรดกันค่ะเพื่อนๆ ปอกสับปะรดมีดต้องคมนะคะ ปอกสับปะรดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ สับปะรดฉ่ำมาก แกนตรงกลางไม่เอานะคะ แนนหั่นสับปะรดพอคำประมาณนี้นะคะอืมสับปะรดหวานฉ่ำมากเลยค่ะแนนใช้สับปะรดครึ่งลูกนะคะสำหรับทำยำค่ะ เรามาทำน้ำยำกันค่ะเพื่อนๆแนนจะใส่น้ำตาลที่เคี่ยวนะลงไปประมาณนี้ใส่น้ำปลา แล้วก็ พริกขี้หนู หั่นหยาบๆนะคะ หอมแขกหั่นหยาบนะคะ น้ำมะนาวนะคะ แนนใส่ทั้งเปลือกเลยนะคะ ประมาณสองซี่ค่ะใส่ถั่วนะคะ ใส่ใบสะระแหน่สักห้าใบแล้วก็ใบคื่นช่ายนะคะหั่นหยาบๆงาขาวสักหนึ่งช้อนชา เราจะคลุกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าน้ำยำให้เข้ากันค่ะเดี๋ยวเรามาชิมค่ะ อืมน้ำยำอร่อยแนนจะใส่สับปะรดลงไปคลุกนะคะเพื่อนๆอืมสีสันน่าทานมากกลิ่นหอมมากเลยค่ะ กุ้งที่เราต้มสุกแล้วก็ นำไปคลุกนะคะ แนนใช้กุ้งแปดตัวค่ะ คลุกให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะยำสับปะรดกุ้งสดน่าทานไหมคะเพื่อนๆกลิ่นหอมมากจี๊ดจ๊าดมากค่ะ สับปะรดฉ่ำๆอืม อร่อย สับปะรดหวานฉ่ำอืม อร่อยค่ะเพื่อนๆลองทำดูนะคะทำง่ายมากอร่อยมาก เป็นแบบ อาหารแบบทานเล่นนะคะอืมอร่อย น้ำยำอร่อยนัวมากๆค่ะ กุ้ง กุ้งสุกพอดีนุ่มอร่อยค่ะ อืม เดี๋ยวแนนไป ไปไปทานก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆอร่อยมากๆบ๊ายบายค่ะอืม อร่อย อืม